ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สามร้อยหกสิบเก้า ตอน คาถาหลวงปู่สวงต่อชีวิต จากที่หลายๆท่านได้สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับคาถาหลวงปู่สวง ว่ามีคาถาอะไรบ้าง ในคลิปนี้ ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย จึงได้รวบรวมเอาคาถาของหลวงปู่สวงมาให้กับทุกๆท่านได้เป็นแนวทางเพื่อนำไปสวดขอพร และคุ้มครองให้ทุกๆท่านแคล้วคลาดปลอดภัย คาถาหลวงปู่สวง คำนมัสการบูชาหลวงปู่สวง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม โพธิสัตโต มหาคุโน มหิทธิโก มหาลาโภ อหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง คาถาคำอธิษฐานขอพรหลวงปู่สวง พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อาริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง ประสิทธิเม สาธุ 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 อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิกิเป คาถาบนบานขอหลวงปู่สวง หลวงปู่สวง ออยเตียนสรูน ออยเพิ่มพูน บายตึกเจีย หลวงปู่สวง ออยเตียนสรูน ออยเพิ่มพูน บายตึกเจีย หลวงปู่สวง ออยเตียนสรูน ออยเพิ่มพูน บายตึกเจีย จุดธูปเก้าดอกเวลาจะบนบาน บนเรื่องเล็กด้วยข้าวหลามสามกระบอก บนเรื่องใหญ่ ด้วยว่าวจุฬาอีสานใต้ คาถาบูชาหลวงปู่สวง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา อริยะองสวงสัมปันโน ยะธาพุทโมนะ นะมะพะทะ อะหังนุกา สวดเก้าครั้ง คาถาถูกหวยของหลวงปู่สวงว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สหหวยยังเอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุณเนยสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตัง สวดภาวนาหนึ่งร้อยแปดจบได้ยิ่งดี ผู้ชายจะซื้อหวยให้ใช้มือซ้ายจับ จะรับหรือว่าจะจ่ายเงิน ก็ให้ใช้มือซ้าย ผู้หญิง จะซื้อหวยให้ใช้มือขวาจับ จะรับหรือว่าจะจ่ายเงิน ก็ให้ใช้มือขวา สำหรับคาถาต่ออายุนี้เป็นคาถาที่หลวงปู่ ได้มอบไว้ให้กับลูกศิษย์ท่านหนึ่งเอาไว้ ต่อมา เมื่อหลวงปู่มีอาการป่วย ได้ขอมาอยู่ด้วยที่บ้านลูกศิษย์ท่านหนึ่ง เพื่อให้หายป่วย แต่ลูกศิษย์ท่านนั้น ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า คาถาที่หลวงปู่ให้เอาไว้หมายถึงอะไร และให้ไว้ทำไม จนกระทั่งคืนวันก่อนที่หลวงปู่จะละสังขารประมาณสิบห้าชั่วโมง หลวงปู่ ได้พูดกับลูกศิษย์ท่านนั้นว่า มาให้หาย ก็คงไม่หาย พอพูดจบ หลวงปู่ก็เดินออกจากบ้านไป แล้วไม่นาน ก็ได้ข่าวว่าหลวงปู่ได้ละสังขาร ทำให้ลูกศิษย์ท่านนั้น รู้สึกผิด ที่ตนเองโง่เขลาเบาปัญญา ที่ไม่ได้ท่องคาถานี้เพื่อถวายหลวงปู่ในวันนั้น พระคาถาต่ออายุ อิติปิโสภควา พระอาทิตย์เทวา วิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควา พระจันทร์เทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระอังคารเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระพุทธเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระพฤหัสเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระศุกร์เทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระเสาเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระเกศเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา อะระหัง อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภควา วิชาจรณะสัมปันโน อิติปิโสภควา สุขโต อิติปิโสภควา โลกวิทู อิติปิโสภควา อนุตตโร ปุริสธรรมมสารถิ อิติปิโสภควา สัทธาเทวมนุสสานัง อิติปิโสภควา พุทโธ อิติปิโสภควา ภควา ภควาติ สำหรับบทสวดทั้งหมดนี้ ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ก็ได้รวบรวมมาจากหลายที่ หากว่าเกิดการผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ทุกบทสวดมีความศักดิ์สิทธิ์เท่าเทียมกันหมด แต่สิ่งที่จะทำให้บทสวดนั้นมีความขลังแตกต่างกันออกไปนั้นก็คือ ความศรัทธาของผู้สวด หากท่านสวดไปโดยไร้ซึ่งความศรัทธา บทสวดนั้น ก็จะเปรียบดังข้อความธรรมดาทั่วๆไป แต่หากท่านสวดด้วยจิต ที่เปี่ยมไปด้วยความศรัทธา จิตที่มีสมาธิแน่วแน่อย่างสม่ำเสมอ แล้ววันหนึ่ง ท่านจะได้พบกับปาฏิหาริย์ที่ท่านคาดไม่ถึง ออยเตียนสรูน ออยเพิ่มพูน บายตึกเจีย อิลีเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริกิเป ก่อนจากกัน อย่าลืมแชร์คาถาของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เสริมบารมีไพศาลกรรมเก่าเขาทำมารู้ล่วงหน้าอย่างนี้ได้สบายใจ เราทั้งหลายเจริญอายุมาในบัดนี้กี่ปีก็ตาม นะครับอายุของเรานั้น จะอยู่ด้วยกันสักร้อยปีนี่ก็แสนยาก